สวัสดีเด้อค่ะทุกคน เจอกับช่องสาวอีสานไลฟ์อินสวีเดนอีกแล้วเนาะจ้า เปรี้ยวอยู่สวีเดนเด้อจ้า เปรี้ยวอายุ 41 ปี เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องน้อยๆของเปรี้ยว ยินดีต้อนรับ FC ใหม่ FC เก่าทุกท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเปรี้ยวเด้อค่ะ ช่องของเปรี้ยวจะถ่ายทอดการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเปรี้ยว แล้วก็การงานนะคะ แล้วก็การดำรงชีวิตแบบเรียบง่ายของเปรี้ยวนะคะ แล้วก็อย่าลืมรอชมท้ายๆคลิปเด้อค่ะ มีเรื่องเกี่ยวกับคลิปหลุดของพ่อบ้านด้วยค่ะทุกคน จั่งใดเปรี้ยวก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ
สวัสดีจ้ะทุกคน เป็นไดนะคะทุกคน สบายดีหรือเปล่า เปรี้ยวเพิ่งเลิกงานนะคะ แล้วเปรี้ยวก็รอพ่อบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงครึ่ง เปรี้ยวก็เลยไปเก็บแก้วกาแฟ แล้วก็แก้วผลที่ว่าเปรี้ยวไปเสิร์ฟเพิ่นขนมแล้วก็ผลไม้นะคะ เปรี้ยวก็เลยถามพ่อบ้านว่าสิเอาหยังอีกบ่ เพิ่นว่าบ่ ว่าซั่น เดี๋ยวผมขอเวลาอีกหน่อยหนึ่งเด้อ เปรี้ยวก็เลยย่างไปถามเพิ่นนะคะ เพิ่นก็บอกว่ามันทันได้แล้วจั่งซี้นะคะ งานมันติดพัน เปรี้ยวก็เลยบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเปรี้ยวจะมาเฮ็ดวิดีโอ <laughs> พอดีเลยค่ะ ท่านผู้ชมเป็นใดแน่ หลังจากวิดีโอที่เปรี้ยวเฮ็ดกิจวัตรประจำวันที่เปรี้ยวเฮ็ดไปนะคะ ดีบ่ ท่าน <laughs> ผู้ชมชอบหรือเปล่า วันนี้นะคะ เปรี้ยวก็จะมาพูดถึงวิดีโอนะคะ ในแต่ละวันของการทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิตนะคะ ให้ลงตัวที่สุด การทำงาน การใช้ชีวิตให้ลงตัวที่สุด ทำอย่างไรบ้างสำหรับเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ อันเปรี้ยวพูดถึงหลักแนวคิดของตัวเอง แล้วก็ครอบครัวของตัวเองเด้อค่ะ อันก่อนอื่นเปรี้ยวก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุน แล้วก็เพื่อนๆที่ช่วยซัพพอร์ตเปรี้ยว แล้วก็ทุกท่านเลยนะคะ เปรี้ยวซาบซึ้งอีหลี ทุกครั้งที่เปรี้ยวเหนื่อยเปรี้ยวท้อนะคะ เปรี้ยวมาเห็นคอมเมนต์เป็นพลังบวก เปรี้ยวก็มีความสุขนะคะ แต่เปรี้ยวบางช่วงเปรี้ยวบ่ค่อยได้อยู่กับมือถือนะคะ เปรี้ยวก็เลยบ่ค่อยได้ตอบ หลังจากที่เปรี้ยวตื่นนอนเนาะค่ะ เปรี้ยวเฮ็ดอาหารให้พ่อบ้าน แล้วเปรี้ยวก็ห่อมากินอยู่หม่องทำงาน พ่อบ้านไปกินข้าวเที่ยง เปรี้ยวก็เลยเดินไปถามตอนบ่าย 2 บ่าย 3 นะคะ นวดเสร็จ เป็นจั่งใดแน่ ไปว่าจั่งซี้ เพิ่นว่า โอ้ย อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยเฒ่านะ เออ ก็ดีแล้ว ไปว่าจั่งซี้ นี่แหละค่ะ คือชีวิตของเปรี้ยวนะคะ ตื่นเช้ามา เปรี้ยวก็เฮ็ดอาหารรอพ่อบ้าน บ่ซั้นเปรี้ยวก็ ถ้าเปรี้ยวบ่ทันอีหลี เปรี้ยวก็จะบอกให้เพิ่นฟัง บอกเพิ่นนะคะ หรือว่าถ้ามีเวลาว่าง เปรี้ยวก็จะพาเพิ่นไปกินร้านอาหารจั่งซี้นะคะ คือเปรี้ยวเป็นคนจ่ายเด้ค่ะ <laughs> เปรี้ยวก็เป็นคนจ่ายให้จั่งซี้นะคะ อยากกินหยังเปรี้ยวก็จ่ายให้ แต่พอถึงเวลาเปรี้ยวจ่ายเงินอิหยังเสร็จ เพิ่นก็บอกว่า เฒ่าดึงไปในธนาคารไปได้เลยเด้อ มันจะมีธนาคารส่วนรวมของพวกเฮานะคะ สามารถดึงเงินออกได้จั่งซี้นะคะ ว่าจักบาทอิหยังซี้นะคะ เปรี้ยวก็เป็นคนจ่ายทุกครั้งที่ไปกินข้าวข้างนอกนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะร้านอาหารไทย <laughs> เพราะเวลาเปรี้ยวจ่ายเปรี้ยวได้ราคาถูกค่ะ <laughs> เปรี้ยวได้ส่วนลด นั่นแหละค่ะทุกคน บอกง่ายๆก็คือ ตื่นมาก็ต้องโทรหาแม่นะคะ หาแม่หาพ่อสร้างพลังใจนะคะ โทรไปทักทายเป็นจั่งใดแน่ หลานชายเป็นจั่งใดแน่ ไปโทรไปหาแม่เมื่อเช้านะคะ แม่ก็เอารูปกล้วยให้เบิ่ง กล้วยเฒ่าแม่ลาวดีใจ เปรี้ยวบังคับให้ลาวปลูกผัก ผู้เฒ่าก็เมื่อยอยู่แล้วเนาะ ไหนสิเลี้ยงหลาน ไหนสิกับข้าวให้หลาน เช้ากลางวันแลง <laughs> ลูกสาวก็ไปบังคับให้เพิ่นปลูกผักนะแม่ค่ะ ไปบอกปลูกนะแม่ พอได้ปลูกมีความสุขเด้อบัดนี้ค่ะท่านผู้ชม ลูกโทรไปบัดใด ถือไปแล่นไปแต่ให้เบิ่งการเจริญเติบโตของต้นผัก <laughs> ก็เลยอยากหัว นี่แหละค่ะทุกคน บางครั้งความสุขของผู้เฒ่าก็คือลูกหลานบ่ลืม เปรี้ยวนะคะ ต่อให้เปรี้ยวบ่มีเวลา แม่เปรี้ยวคนแรกจะต้องโทรหา ถ้าเปรี้ยวโทรบ่ติดเปรี้ยวก็จะโทรหมดวัน ลางเทื่อเปรี้ยวโมโหเพิ่นบ่รับโทรศัพท์ เพิ่นลืมน่ะแหมค่ะ เพิ่นก็โยนโทรศัพท์ไว้ จักแกใดว่าซั่น ก็หลานชายเอาไปเล่น แล้วก็ชาร์จ บ่ชาร์จแบต แบตหมดจั่งซี้ค่ะ เปรี้ยวก็เป็นห่วง ลางเทื่อเปรี้ยวประกาศออกเฟซน่ะแหมค่ะ ถามชาวบ้าน <laughs> ประกาศเห็นคุณแม่ไหมอยู่ตรงไหนหยังซี้นะ ชาวบ้านเขาก็สะกิดมาในข้อความ มาตอบข้อความให้เปรี้ยวน่ะแหม ว่าแม่อยู่ไส <laughs> โอ้ย นี่แหละค่ะทุกคน เปรี้ยวจะเป็นคนที่พยายามให้คนอยู่ใกล้ๆโต ครอบครัว พ่อแม่ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ มีเสียงหัวเราะ มีอิหยังซี้นะ บางครั้งเนาะค่ะ ทุกคน เปรี้ยวป่วยบ่มีไผรู้เด้ เพราะเปรี้ยวบ่ค่อยบอกไผนะคะ จนเปรี้ยวแบบทนบ่ไหวอีหลี ไปจั่งเว้าสู่ฟัง ท่านผู้ชม วันศุกร์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะ เปรี้ยวปวดหัวจนฮอดเสาร์อาทิตย์ ปวดอย่างคักนะคะ จนแทบลูกตาแทบก็ออกมา ฮู้บ่เป็นหยัง เปรี้ยวนี่ค่ะ เอาหัวไปโขกกับฝาประตูอยู่หม่องเฮ็ดงาน มันเป็นเหล็กนะแหมค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงเคิ่งตรงเนี้ย เปรี้ยวปวดแฮงเท่าปานนี้บ่ทันได้หายอยู่ค่ะทุกคน จนสิครบอาทิตย์แล้ว เปรี้ยวบ่ค่อยบอกไผจั่งซี้นะ เวลาเปรี้ยวเป็นหยัง เปรี้ยวก็บ่รู้ว่าเป็นนำหยัง เปรี้ยวบ่ชอบบอกไผจั่งซี้นะคะ จนกว่าเปรี้ยวจะหายดีหรือว่าอิหยังจั่งซี้นะคะ คือเปรี้ยวเลี่ยงการพูดอิหยังที่เกี่ยวกับตัวเอง ในขณะที่ตัวเองรู้สึกแย่จั่งซี้นะคะ ถ้าเปรี้ยวหายดีแล้วจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็จะมาเล่าสู่ฟัง เปรี้ยวจะเป็นแบบนี้นะคะ จนเปรี้ยวชินนะคะ จักบ่รู้ว่าเป็นนำหยัง <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน นี่คือชีวิตของเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวจะบริหารเวลาให้ลงโต ให้แม่ตื่นมานี่ให้แม่ แล้วก็ที่สองก็จะเบิ่งข้อความลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าคนใดยกเลิกเวลาหรือเปล่า เปรี้ยวจะต้องรีบนะคะ ถ้าลูกค้ายกเลิกเวลาภายในวันนี้ เปรี้ยวจะต้องรีบนะคะ หาลูกค้าคนอื่นมาลงนะคะ ช่วง 6 โมงเช้าจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวจะเปิดโทรศัพท์เบิ่งละ เบิ่งว่าลูกค้าคนใดส่งข้อความมา เพราะว่าโทรศัพท์ของเปรี้ยว เปรี้ยวจะบ่เคยเปิดเสียงโทรศัพท์มาหลายปีมากอะค่ะ เพราะว่ามันรบกวนเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวบ่มีเสียงโทรศัพท์ บ่มีเสียงอิหยังเลยนะคะ ในมือถือ แล้วก็ช่วงข้อความคือกัน เปรี้ยวก็จะตั้งระบบไว้นะคะ โทรศัพท์ซัมซุงเนาะค่ะ มันจะมีระบบที่แบบว่า ตั้งไว้บ่ให้ข้อความดีดขึ้นมา คือเป็นกับคล้ายๆกับ Messenger นะคะ Messenger ก็บ่สามารถดีดขึ้นมา มันจะเป็นแบบจนกว่าเราจะไปกดจั่งซี้นะคะ ปิดกระดิ่งเตือน ปิดอิหยังซี้นะคะ เปรี้ยวเฮ็ดแบบนี้จนคนในครอบครัวถามนะคะ อันน้องเขยเด้อค่ะถาม อันน้องเขยแฟนถาม ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมเปรี้ยวเขาชอบทำอะไรแบบนี้ <laughs> เขาบ่เคยเห็น เขาบอกว่าแปลก เพราะว่าในคนครอบครัวเขาบ่เฮ็ดกันจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวบอกว่าเปรี้ยวเป็นคนชอบรักสันโดษ และเปรี้ยวชอบอิหยังที่เงียบที่สุด เปรี้ยวเป็นคนที่ถ้ามีเสียงอิหยังมารบกวน มันเฮ็ดให้เปรี้ยวตื่นผวาจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็เลยติดนิสัยนะคะ นั่นล่ะค่ะ นี่คือการใช้ชีวิตของเปรี้ยว เปรี้ยวก็มาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะค่ะ คือความเรียบง่าย แล้วก็การเรียบง่ายของเปรี้ยวก็บ่แม่นว่าเปรี้ยวถิ่มเปรี้ยวทุ่มครอบครัว หรือว่าคนอยู่เมืองไทย เปรี้ยวโทรหาแม่เปรี้ยวทุกวัน หลานเปรี้ยวเนี่ยค่ะ เปรี้ยวไปโทรหาบ่อยมาก ไปถามแม่ว่าหลานอยู่จั่งใด อยู่ดีบ่ หลานมาอยู่กับแม่ 6 เดือนนะคะ พัฒนาการของเขาก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆ คือเขามาอยู่ตอนเขา 8 ขวบครึ่งนะคะ ตอนนี้เขาก็เข้า 9 ขวบแล้วเนาะค่ะ เขาพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆ เฮาก็ดีใจนะคะ แล้วก็เปรี้ยวก็สอนให้หลานขายของ ขายของนี่บ่แม่นว่าบังคับให้หลานเฮ็ดนะคะ ขอร้อง เปรี้ยวสอนให้หลานมีจิตสำนึกเองนะคะ ว่าบักหล้าอยากไปบ่ลูก ถาม ไปก็ได้ หั่นน่ะ เปรี้ยวว่า โอ้ย บักหล้าของป้าเก่ง เอาจั่งซี้ ป้ากลับเมืองไทย อันอีก 6 เดือน ป้าสิซื้อรองเท้าเตะฟุตบอลไปให้บักหล้าเด้อ โอเค เพิ่นว่า หลานชายเปรี้ยว อันบักหล้าอยากได้สีใดบอกป้าดู สีเขียว <laughs> นี่แหละค่ะท่านผู้ชม คือพลังใจของเปรี้ยว ถ้าบ่มีหลานนะคะ ถ้าบ่มีหลานชายเปรี้ยวก็บ่ได้พลังบวกที่ดีนะคะ หลานชายมาอยู่นำเฮานะคะ แค่ 6 เดือน แต่เป็นอีหยังที่เติมให้ครอบครัวเฮามีสีสันขึ้นมานะคะ แม่เปรี้ยวก็บ่เหงาอีกต่อไป ก็ได้มีเฮ็ดอาหารให้หลานกิน อันนั้นน่ะ หลานมักอันใดแซ่บๆ แซ่บแซ่บ เฮ็ดให้หลานกิน อันล่าสุดเปรี้ยวถามว่ากินอีหยังคือแซ่บคักแท้ อัดวิดีโอมาให้ป้าเบิ่ง แล้วก็กินอ้างหน้าป้า เขาจะมักหยอกป้าเขา แล้วก็เขาบ่ค่อยพูดนะคะ แต่เวลาเขาพูดเขาก็จะหยอกให้เฮาอารมณ์ดี เวลาเปรี้ยวเหนื่อยเปรี้ยวก็บอก โอ้ย ป้าเหนื่อยจังเลย คิดถึงบักหล้า เอาแก้มมาให้ดมด้วย เขาก็จะเอาแก้มมาใกล้ๆให้เฮา <laughs> นี่แหละค่ะทุกคน เปรี้ยวบ่มีลูก แต่เปรี้ยวก็มีหลาน ลูกหลานใกล้ๆ ตัวรอบๆ เปรี้ยวนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน จั่งใดก็อย่าลืมดูแลสุขภาพ แล้วก็ดูแลคนในครอบครัว แล้วก็คนที่ใกล้ชิดนะคะ ในวันที่เฮามีโอกาส เพราะว่าชีวิตของคนเฮา เฮาบ่รู้เนาะค่ะว่ามื้อใดเฮาสิมีโอกาสทำความดีให้กัน ทำได้ดีที่สุดเท่าที่เฮาสามารถทำได้เนาะค่ะ เปรี้ยวเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังพบเจอปัญหานะคะ สู้เด้อจ้า เปรี้ยวเป็นพลังแรงใจให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Måste röra på mig på det.
Beautiful food. Six pack.
Vad är det som är fel? Att du unique?